เราไปไหนกันนี่
เฮ้ยมานั่งกินนี่ดิ
ไปพาซ่า
อ๋อไปเตรียมกันสองคน
จะไปสวีทเจมส์เดี๋ยวเราเจอกัน เจอกันเหรอวะ ทำอะไรผิด
ปะปะโอ้ปะปะ ฝนตกไปไม่ได้ดิ
ไม่ไหวคุณฮะ อะไร
เพื่ออะไรจอยใส่เพื่ออะไร
ใช่
ใส่เพื่ออะไร ที่ฮูลาฮูปมันตกไปเลย
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วปะปะปะ
ถึงชาครับ ถึงชา
ปะ
ตบอัดตูด
วันนี้ถ้าใจมันมาก
มานั่งนี่มาหมีมา
ดูดูดู
มันไหม
แต่เก่งอ่ะมันเก่งเก่งผม
โกรธโกรธทีเดียว
พี่อันอันไม่ได้เก่งพี่แบบยังไม่ ยังไม่อิน
เล่นมันยังไม่สุดเท่าไหร่
จับตีก้น
เออ
อย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้ว แล้วเป็นการเอง
แต่เพียงเดียววันนี้ พลาด
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
แต่ก็ตั้งใจสุดๆแล้ว
มา เจอมา มา ไปไว้เลยด้วยจอยไปไว้เลยด้วย
ดูดูกำหมัดแน่นเชียวกำหมัด
เต็มหน้าใสเลย
หน้าใสเนอะเต้นมันหน้า
แทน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 
เจมส์
แทนแทนแท
มองหน้าไหมอ่ะ
น ด้วยจริงดีกว่า
รู้นะ ทำอะไรอ่ะ
ว้า
เฮ้ยเต๋าไปเนี่ย
ไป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 
เอาไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยถึงแล้วนะอาบน้ำนอน เออไปอาบน้ำนอนดีกว่า ไม่เหนื่อยกันนะ เอ้า
ไปสวีวีวี
ไปสมัครสมัครให้
สมลาฮาเฮ
ไปสมัครให้ชอบมาก
ทีนี้แป๊บเดียว
พี่ไปอาบน้ำกันเราไปนอนกัน
อืม
เล่นดูนอกมูไป
เฟรมเฟรมเฟรมไปนอนกัน มานอนมานอนข้างเราดีกว่ามา